สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับครูเป้งนะครับ วันนี้ครูเป้งจะมาสอนในเรื่องของระบบจำนวนเต็มนะครับ โดยระบบจำนวนเต็มมีทั้งหมดกี่ตัวประกอบด้วยอะไรบ้าง จะมีทั้งหมด 3 ตัวประกอบด้วย 1จำนวนเต็มบวก 2จำนวนเต็มลบ และ 3จำนวนเต็มศูนย์จำนวนเต็มบวกเช่น 1 2 3 4 5จำนวนเต็มศูนย์ก็มีแค่0ตัวเดียว และจำนวนเต็มลบก็เช่นลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ไปเรื่อย เดี๋ยวเพียงวาดเส้นจำนวนให้ดูนะครับ ได้เห็นภาพ นี่คือเส้นจำนวนนะครับคือเส้นตรง ถ้าไปฝั่งขวาสุดตึ๊บตึ๊บตึ๊บ1 2 3 4จะเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ แต่ถ้าไปฝั่งซ้ายก็จะเป็นลบ1ลบ2ลบ3ลบ4จะเป็นจำนวนเต็มลบ และ0จะอยู่ระหว่าง1กับลบ1นะครับ โดยอยู่ตรงกลางระหว่างจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบนะครับ เราจากที่เราฟังกันแล้ว เรามาฟังอีกตัวหนึ่งคือค่าสมบูรณ์นะครับ ค่าสมบูรณ์ต่อให้เราแบบติดค่าสมบูรณ์เท่าไหร่ ผลที่ออกมาได้จะเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอ เช่น ค่าสมบูรณ์ของลบ2เท่ากับ2เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าค่าสมบูรณ์ต่อให้เราติดลบมากแค่ไหน ผลที่ออกมาจะเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอ ต่อไปเราไปดูในเรื่องของ การบวกจำนวนเต็ม การบวกของจำนวนเต็ม เช่น1บวก2เท่ากับ3หรือว่าเป็น10บวก10ได้20นี่นะครับเป็นการบวกของจำนวนเต็ม และเรามาดูในการลบของจำนวนเต็ม เรามาฟังเครื่องหมายกันก่อน เครื่องหมายคือเดี๋ยวอาจารย์จะบอกก่อนนะครับ ง่ายๆก็คือถ้าเป็นบวกบวกจะได้เท่ากับบวก บวกลบได้เท่ากับลบ ลบบวกได้เท่ากับลบ ลบลบได้เท่ากับบวก อันนี้คือต้องจำเลยนะครับ เช่น1ลบ2ผลที่ออกมาได้จะเป็นจำนวนอะไร จำนวนติดลบเท่ากับลบ1 2ลบ3ผลที่ออกมาได้จะเป็นลบ1นะครับ เห็นไหมครับ ผลที่ออกมาอยู่ที่เครื่องหมายด้วย คืออาจารย์จึงให้จำ4เครื่องหมายนี้ ก็คือ เช่น ก็ที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้ก็คือ บวกบวกเป็นบวก ลบลบเป็นบวก บวกลบเป็นลบ ลบบวกเป็นลบนะครับ ทีนี้เรามาดูการบวกการลบไปแล้ว เรามาดูของการคูณกันบ้างนะครับ การคูณของเราก็สมมุติ2คูณ3ได้เท่าไหร่2 1 2 2 2 4 2 3 6ได้6นะครับ นี่นะครับคือวิธีการคูณนะครับ ต่อไปมาดูในการหาร การหารก็เช่น 4 หาร 2 ได้อะไร ได้2นะครับ นี่ก็คือวิธีการหารนะครับ หลังจากที่อาจารย์สอนไปทั้งหมดแล้ว มีใครงงอะไรบ้าง ถ้าไม่มีนะครับ อาจารย์ก็ จะมีเกมให้เล่น มีใครอยากเล่นบ้าง เล่นแล้วใช่ไหมครับ และจากที่เราได้ทำกิจกรรมไปแล้ว ได้ความรู้ไปแล้ว มีอะไรจะถามไหมครับ นั้นวันนี้คาบนี้อาจารย์ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ